เอาเราทดสอบเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่นะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องขอกล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีนะครับพี่น้องปองปายสู้กูสุคนนะครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องทางกำไฟซ้าย กำไฟขวานะครับพี่น้อง เอฟ ซี สู้กูสุคนครับผมนะครับ พอๆกันคือเก่านะครับเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับทางช่องทางลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ มาฝากตอนพี่น้องนะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ power amp นะครับผมมื้อนี้ก็เช่นเคยคือเก่านะครับพี่น้อง อ่าแนะนำกันเข้ามานะครับผมอยากฟังกำลังขับกำลังวัตต์ของตัวอ่า NTS อ่า cx สี่พัน พะนะเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ เมื่อวานเมื่อก่อนก็มีพี่น้องทั้งสปป.ลาวเฮาโทรมานะครับอยากได้ power amp นะครับผมตอนนี้ก็ ทำงานอยู่ชลบุรีนะครับผมขอบคุณขอบคุณหลายเด้อนะครับโทรมาเล่นนำกันนะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวสิ เอ่อเพิ่นว่าเงินพร้อมผมสิจัดพะนะว่าเพิ่นว่า <laughs> บ่เป็นหยังครับผมรอพร้อมเราจังจัดก็ได้ครับพี่น้องครับไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ อ่ะมื้อนี้นะครับผมเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมเกี่ยวกับ Power Amp นะครับค่าย NTS นะครับ cx สี่พัน นะครับ ตัวนี้พี่น้องก็สิคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับพี่น้องครับถึงจะอาจยังไม่ใช่แบรนด์ที่โด่งดังนะครับ แต่นะครับผมกับบ่แม่น ว่าคุณภาพเพิ่นสิบ่ดีได้พี่น้องนะครับถือว่าคุณภาพคับแก้วเลยคือกันนะครับค่ายนี้นะครับ อาจสิ บ่เห็นใน ด้านของ คอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับคนก็อาจสิใส่บ่ทันหลายนะครับเพราะว่าชื่อเสียงเพิ่นอาจสิยังบ่โด่งดังแต่ว่าคุณภาพผมบอกเลยว่า อึดทนเสียงดีแน่นอนครับ NTS cx สี่พัน นะครับ เฮามาเบิ่งในด้านของกำลังขับกำลังวัตต์ครับพี่น้องครับ กำลังขับกำลังวัตต์โดยคร่าวๆของตัวอ่า cx สี่พัน ตัวนี้ครับแปดโอห์มครับพี่น้องครับแปดโอห์มกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ส่วน สี่โอห์มสเตอริโอครับพี่น้องครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อ channel นะครับพี่น้องครับนี่คือสเตอริโอเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ที่ สี่โอห์มนะครับ ส่วนสองโอห์มพี่น้องครับโหลดได้ถึง สองพันหกร้อย วัตต์นะครับพี่น้องครับสองโอห์มโหลดได้ถึง สองพันหกร้อย วัตต์เลยทีเดียวนะครับนี่คือในภาคของสเตอริโอครับพี่น้องครับ ส่วนในภาคของ bridge mono ครับพี่น้องครับอยู่ข้างหลังเพื่อที่เขียนบอกชัดเจนนะครับวิธีการต่อนะครับ bridge ควรสิต่อแบบใดครับเอาสายบวกไปใส่หมองใดนะครับเอาสายลบไปใส่หมองใดนะครับพี่น้องครับ พี่น้องก็เบิ่งอยู่ทางก้นแอมได้นะครับ ส่วน bridge mono ครับพี่น้องครับแปดโอห์มอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย วัตต์โอ้นะครับให้มาหลายพอสมควรนะครับพี่น้องครับส่วนสี่โอห์มอยู่ที่ ห้าพัน สองร้อย วัตต์นะครับพี่น้องครับ กำลังขับกำลังวัตต์ที่ให้มานี่ผมก็ถือว่าให้มาหลายพอสมควรเด้นะครับพี่น้องครับถือว่าให้มาหลายพอสมควรหน้าตากับบ่แม่นขี้ลายครับพี่น้องครับหน้าตาทันสมัยอ่ารูปหล่อเติบนึงอยู่ดอกนะครับพี่น้องครับ ราคามือแรกนะครับปกตินี่ที่ออกใหม่ๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท อันนี้สิเป็น power amp คาดเห็ดครับพี่น้องครับการอ่าตามสไตล์คาดเห็ดนะครับยิ่งไฟดียิ่งไฟพอนะครับไฟเลี้ยงพอ เสียงยิ่งดีนะครับพี่น้องครับเป็นหม้อแปลงเทอร่อยครับพี่น้อง หม้อแปลงเทอร่อยอ่า ลักษณะคือบักอือนี่พี่น้องนะครับอยู่กลางๆเลยครับ อยู่กลางๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ ซี เอ็กซ์ สี่พัน ขับกลาง ขับกลางก็ได้ครับพี่น้องครับขับกลางก็ได้ขับเบสก็ดีครับตัวนี้ครับ ขับเบสนี่ กับกำลังวัตต์ที่อยู่ประมาณ สองพันหกร้อย วัตต์นี่นะครับผม ก็ แนะนำให้นะครับก็อยู่ที่ประมาณข้างละสามดอกนะครับพี่น้องครับสามดอกได้นะพี่น้องนะนะครับสามดอกได้ครับ สองพันหกร้อย วัตต์อยู่ที่สองโอห์มนะครับก็ถือว่าสามดอกได้อิ่มๆนะครับพี่น้องครับ ส่วนขับกลางนี่ก็ อยู่ที่ประมาณข้างละสี่ดอกสิบสองนิ้วข้างละสี่ดอกนะครับผมได้สบายๆครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ที เอ็กซ์ สี่พัน นะครับพี่น้องครับ เฮาอาจสิ พูดถึงแล้วเฮาอาจสิยังบ่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับพี่น้องครับใน วงการกว้างๆนะครับที่จะเห็น Power Amp ตัวนี้นะครับพี่น้องครับอาจสิปีแค่อ่าเป็นกลุ่มบางกลุ่มนะครับพี่น้องครับกลุ่มบางกลุ่มยกกับยกตัวอย่างเช่นกับประมาณอ่าเครื่องไฟเฮานะครับหรือว่าเครื่อง อ่าอิเล็กทรอกอิเล็กโทรนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่นยังใส่อยู่นะครับพี่น้องครับแต่ถ้าเป็นพวก ลำซิ่งลำมูหรือว่าคอนเสิร์ตอ่าพวกจากแบรนด์นี้ขึ้นไปแล้วนะครับผมเพิ่นก็ อาจจะยังบ่ได้ใส่โลนี้เนื่องจากว่าบ่แม่นว่ามันบ่ดีเด้พี่น้องครับมันดีอยู่นะครับซุมื้อนี้มันมี Power Amp Switching เข้ามา ง่ายต่อการเคลื่อนที่ง่ายต่อการใช้งานครับพี่น้องครับเบานะครับพี่น้องครับ Switching มันจะเบากว่า อ่าหม้อแปลงนะครับพี่น้องครับส่วนความทนทานนะครับพี่น้องครับส่วนความทนทานตามความเข้าใจของพี่น้องเฮานะครับ พี่น้องเฮาก็สิว่าหม้อแปลงนะครับก็จังได๋ก็ทนกว่า switching นะครับส่วนความคิดของผมเองนั่นนะครับนี่นี่นี่คือความคิดส่วนตัวที่พี่น้องครับผมว่า ตัวใดก็ถือว่า ความทนทานก็ สิดีพอเหมือนกันนะพี่น้องครับนะครับแต่อยู่ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเฮานะครับขึ้นอยู่ อ่ากับ กับระบบระเบียบที่เฮาใส่มันนะครับพี่น้องครับ อยู่ในการเช็คแอมเช็คสายลำโพง นะครับถือบ่ต่อถือบ่ดอกลำโพงมีปัญหาอีหยังบ่นะครับจังซี่พี่น้องครับ อ่าตัวใดก็ ทนคือกันนะครับพี่น้องบ่สิเป็น switching กับหม้อแปลงนะครับบ่สั่น power amp แบรนด์ดังๆใหญ่ๆเพิ่นสิใส่ switching ดอกพี่น้องครับบ่สั่นเพิ่นบ่ใส่ดอก switching คันว่ามันบ่ทนอีหลีก็ได้นะครับพี่น้องครับ เอานะครับพี่น้องครับสำหรับอ่า ซี เอ็กซ์ สี่พัน ตัวนี้นะครับผมผมปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่เฮาก็เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับพอเป็นแนวทาง ให้พี่น้องเฮานะครับได้ เอ่อเขาเอิ้นว่าได้ตัดสินใจนะครับได้ตัดสินใจในการซื้อนะครับผมก็แนะนำอยู่ดอกครับพี่น้องครับงบบ่หลาย งบบ่หลายก็สามารถเลือกซื้อได้เพราะว่ามันมันทนพี่น้องครับคันเฮาสิเขาเอิ้นว่าคันเฮาสิซื้อมาใส่นี่พี่น้องก็สามารถ อ่าซื้อมาลองใส่ได้ครับบ่ผิดหวังในน้ำเสียงครับพี่น้องครับราคามือสองนี่ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับพี่น้องครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ อ่าบางเจ้าก็อาจจะเป็นหมื่นต้นๆนะครับพี่น้องครับหมื่นเอ็ดหมื่นสองนะครับพี่น้องครับถือเจ้าถือแน่ก็สิประมาณ เก้าพัน อ่าเก้าพันห้าไปถึงหมื่นไปถึงหมื่นครับพี่น้องครับสิประมาณนี้ล่ะนะครับพี่น้องครับแต่ว่าราคา เก้าพัน ก็สิหายากแน่จักหน่อยเด้พี่น้อง <laughs> ราคา เก้าพัน ก็สิหายากแน่จักหน่อยนะครับพี่น้องครับเอานะครับพี่น้องนะครับฝากปิดอีกทางเลือกนึงก็แล้วกันนะครับที่พี่น้องเฮายังตัดสินใจบ่ได้ว่าเอองบประมาณส่ำนี้สิซื้อแอมตัวใดนอจังสิคุ้มค่ากับเงินนอนะครับจังสิเอามา อ่าใส่แล้วมันทนตีนทนมือเจ้าของแน่จักหน่อยนะครับพี่น้องครับนักแน่ทนเอาครับพี่น้องครับนะของดีของหยังก็มาพร้อม มีอุปสรรคแน่เป็นธรรมดานะครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับผมโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าพี่น้องสิสอบถามเรื่องเรื่องกับอ่าเครื่องเสียงกลางแจ้งพี่น้องที่มือใหม่เฮาเล่นเครื่องสอกเครื่องเสียงอยู่นะครับพี่น้องครับอยากบ่ทันได้มีหยังดอกเป็นของเจ้าของครับแต่ว่าก็อยากซื้อไว้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับอยากซื้อเก็บไว้เรื่อยๆครับพี่น้องครับก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้ก่อนนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับหรือว่าแอดเฟซมาที่คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เฮาก็ยินดีนะครับแนะนำพี่น้ำน้องเฮานะครับผู้เล่นใหม่นะครับส่วน อ่าผู้เล่นเก่าแล้ว <laughs> ผู้เก่งแล้วนะครับพอง่ายๆก็ สามารถนะครับอ่า แนะนำความรู้พ่อเป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องเฮาผู้มีจิตใจรักในด้านของเครื่องเสียงกลางแจ้งนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับคันเคยใส่ตัวนี้แล้วดีจังใดเป็นจังใดนะครับผมขับเบสดังขับเบสดีบ่ขับกลางดีบ่นะครับผู้เคยใส่แล้วก็ แนะนำนี่นะพี่น้องเด้อนะครับผมแนะนำเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องเฮาที่เพิ่นมีใจรักในด้านของเครื่องเสียงคือกันแน่นะครับพี่น้องครับ ผมก็สร้างช่องขึ้นมานะครับปัจจัยหลักๆปัจจัยสำคัญเลยนะครับผมก็ อยากให้พี่น้องเฮาเนี่ยล่ะได้เข้ามาหาความรู้ว่าโดยมากที่โทรมาซื้อแอมน้ำผมเนี่ย ถามว่าเล่นเฟซบ่เพิ่นก็บ่เล่นครับพี่น้องครับ เล่นเฟซบ่บ่เล่นไลน์ก็บ่ค่อยมีครับพี่น้องครับผมลงขายสิไปเบิ่งใน YouTube แล้วเพิ่นก็โทรมาซื้อนำผมนะครับผมก็อยากให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง อ่ารูปเครื่องเสียงตัวจริงก่อนก่อนที่ส่งให้นะครับพี่น้องครับสิซื้อของเนี่ยเขาต้องเช็คอย่างละเอียดก่อนพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพมันหลายเนาะพี่น้องเนาะนะครับอยากแนะนำให้พี่น้องได้แต่ของดีๆไปนะครับในการติดตัดสินใจมันจังบ่พลาดครับพี่น้องครับเสียหลายเพิ่มอีกนิดนึงแต่เฮาก็ได้ของดีกันไปไปใส่ครับพี่น้องครับ บางอย่างบางครั้งเฮาก็จะเห็นแก่ของถูกเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม มีข้อสงสัยหยังเกี่ยวกับการต่อเครื่องเสียงนะการต่อเครื่องเสียงการใส่แอม การใส่คอร์ดการใส่ อี คิว การใส่ mix การใส่เอฟเฟกต์จังซี่นะครับพี่น้องครับ ก็โทรมาสอบถามผมได้ก่อนนะครับพี่น้องครับหรือว่าแสดงความคิดเห็นมาใต้อ่าคลิปวิดีโอก็ได้นะครับพี่น้องครับแต่อยากให้ที่ทางที่ดีผมก็อยากให้โทษนะครับพี่น้องครับเพราะว่าบางเทื่อผมก็ เข้าไปอ่านคอมเมนต์ อ่าบ่ทันบ่ได้เช็คกันสิเนาะพี่น้องเนาะนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งครับเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานเฮานะครับได้สร้างคลิปดีๆได้หาความรู้เพิ่มเติมมาให้พี่ให้น้องเฮานะครับได้ อ่าเบิ่งนะครับได้เบิ่งได้นำสินค้ามือสองดีๆนะครับไปใส่กันนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับผมจากลากันไปเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องนะครับคลิปหน้ามันสิเป็นสินค้าเกี่ยวกับตัวใดสิเป็นความรู้เบื้องต้น กำลังขับกำลังวัดกับแอมตัวใดนั่นนะครับผมพี่น้องก็ติดตามกันไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันสู้กูสุขคนนะครับอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนนะครับพบพ้อกันคลิปใหม่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ